วันนี้พี่แป้งชมเนี่ยจะมาขายเคบับกับแฟนจ้า แต่วันนี้เนี่ยพี่บอลเนี่ยไม่รู้ว่าพี่แป้งชมจะมาแกล้งพอแค่ขายเคบับเฉยๆเนี่ยมันง่ายเกินไป เราเนี่ยจะใช้ Robux เรียกผีออกมา ถ้าอยากรู้แล้วว่าพี่บอลเนี่ยจะโดนแกล้งหนักขนาดไหนไปดูกันเลย แต่ก่อนที่น้องจะไปดูคลิปนี้เนี่ยคอมเมนต์มาบอกพี่แป้งชมหน่อยว่าเคยเล่นแบบนี้กันไหม เราจะพาพี่บอลนะคะ ไปขายเคบับให้ลูกค้าแบบเป็นงานกะดึกนะ
เคบับเลยเหรอ
ใช่ เพราะว่าพี่แป้งชมชอบกินไง ก็เลยจะพาพี่บอลไปขายด้วย แต่อยากรู้เหมือนกันว่าพี่บอลใส่หมวกกันน็อกมาทำไมตอนเนี้ย
พี่บอลกลัวลูกค้าตีหัวดิเคฟทำอร่อยจริงปะเนี่ย
เฮ้ย ทำอร่อยจริงดูโห บอกเลยว่าจบจาก MasterChef Thailand มา อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่าพี่บอลดูพี่บอลเข้าวงพร้อมเรานะตรงนี้เอ้ยไม่พี่บอลใส่หมวกกันน็อกมาแบบเนี้ยเฮ้ยมีป้ายชื่อด้วยอ่ะเฮ้ยมันกลัวลูกค้าตีหัวจริงๆว่ะพี่บอลดูดิ
อืม เก๋ไหมล่ะ จริง
<laughs> ทำไมสภาพเป็นอย่างนี้วะ
พี่บอลต้องปลอดภัยไว้ก่อน
พี่บอลเดินตามเรามาเฮ้ยอย่าไปยืนกลางถนนแบบนั้นดิเว้ย
ไปไป
เราต้องข้ามทางม้าลาย
เอานี่ถนนเหรอนี่
เราต้องข้ามทางม้าลายสิคะถูกกฎจราจรจ้า เดินมาเดินมา
ไปจ้าไปจ้าพี่แป้ง
<laughs> ทำไมเพื่อนมาเล่นแล้วมันเป็นแบบนี้วะ นี่คือร้านของเราที่เราจะเปิดในวันนี้เว้ยทำไมเราต้องมาทำงานกะดึกกันสองคนวะ เพราะมันรายได้ดีใช่ปะถ้าเราทำงานกะดึกไง
นั่นน่ะสิ แล้วมีอยู่ร้านเดียวเนี่ยนะแถวเนี้ย
เออว่ะ เฮ้ยมันมีอพาร์ตเมนต์อยู่เยอะแยะเลย เดี๋ยวเขาก็ลงมาซื้อเราเองนี่แหละ
อ๋อเออ
ฟึบเข้ามาสิว้าย อะไร
Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk.
โว้ยอยู่ดีก็เปิดแบบทำไมมันเปิดทีวีเองวะพี่บอลไปเปิดหรือเปล่า
Let's start with the basics.
ไม่ได้เปิด
Step 1,
เราก็ไม่ได้ เปิด
รีโมทหรือ
turn on the
นะ
เปล่ามันมี
grill.
อุ้ยนี่เราฆ่าแม่งเลยดูอยู่ดีๆพูดมาก
รีโมทหรือเปล่า
พี่บอลนี่เคบับของเรา เราต้องเปิดเตาก่อนตรงนี้เน
ว้าว่
ฮ่า
เนื้ออะไรเนี่ยน่ากินจัด
เนื้อวัวเนื้อไก่สักอย่างนี่แหละพี่บอล
เนื้อวัวเนื้อไก่
เนื้อวัวเนื้อไก่เนื้อหมูสักอย่าง นี่รู้เปล่าว่าวันนี้นะ เราจะต้องบริการลูกค้าทั้งหมด16 คนพี่บอล
ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติม Robux ราคาดีไม่โกงพร้อมไอเทมจาก map ต่างๆใน Roblox ต้อง DDeedshop เลย
เดี๋ยวเราเปิดร้านกันก่อนเลยตรงนี้เนี่ยเปิดเลยโอ้โหอุ้ยนี่มีลูกค้ามาแล้วเหรอโอ้ลูกค้ามาเร็วมากโอ้โห
โอ้โหพ่อหนุ่ม
แก่เชียร์มึง เอาอะไรมาหนุ่มก่อน
พ่อหนุ่มรูปหล่อ
ไหนพี่บอลลองถามเขาซิว่าเขาจะกินอะไรเนี่ย
ลุงลุงจะทานอะไรดีครับลุงเคบับไหมครับลุง
บางทีอาจจะมีลูกค้าที่มันไม่ปกติกับพี่บอลเราก็ต้องเช็คจากตรงนี
แล้วเราต้องเช็คยังไงอ่ะพี่แป้ง
้ นี่เราเปิดทีวีดูลูกค้าเขามาคนเดียวหรือเปล่า
เปิดทีวีดู
ลูกค้าจริงหรือเปล่าเดี๋ยวลองเปิดไฟดิเฮ้ยลูกค้าตัวจริงอันนี้คนพี่บอลเราต้องทำเคบับให้เขานี่แป้งชมทำเอง
ไหน ทำเลย
ลูกค้าคนแรกก็ธรรมดาก็ feel เนี้ยมันจะมีพงมีผีอะไรเกมนี้เนาะพี่บอลเนาะมันไม่มีผีหรอกเชื่อดิ
จริงมันจะมีได้ไงแถวนี้ไม่มีโอ้โห
โอ้
คนอยู่เยอะแยะพี่แป้ง
ใช่งานกะดึกเนี่ยดูดิเขาเปิดไฟกันเต็มเลยตอนนี้กี่โมงแล้ว 5 ทุ่มเองมันจะมีผีได้ยังไงบ้าบอคอละครังข้างฝาพี่บอลว่าเนื้อที่ตรงนี้มันเป็นเนื้อของอะไรอะเนื้อหมูปะ
จริง ถ้าสไตล์นี้เนื้อไก่
จริงเหรอแต่เราคิดว่าอาจจะเป็นเนื้อวัวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะเฉลยให้เราป่าว่าเฮ้ยเนื้อตรงนี้มันคืออะไรกันแน่อะไรจะไม่กินวัวอะไรเจ้าแม่กวนอิมเขาโอเคนะคะมีลูกค้ามาพี่บอล้
ไม่เอาไม่กินวัว มาแล วเอา
เว้ยเขาพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้
คุณลุงรับอะไรคุณลุง
พี่บอลอ่านออกเหรอนี่อ่านไม่ออกนะค
เอ้ยื
อพี่บอลเอาดีๆป้าเราพูดภาษาต่างดาวไม่เป็นนะพี่บอลลองพูดภาษาฉงชิ่งให้เขาฟังสิเร็ว
ไอ้ชิงชงชงอะลุงอะลุงเอามาทำอะไรอะลุง
<laughs> เขาอาจจะเป็นคนต่างด้าวที่พูดภาษาเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เราทำให้คุณลุงดีไหม
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิแล้วถ้าเขามาต่างถิ่นมาแล้วเขาไม่ได้กินเขาหิวแย่เลยเนี่ย
ใช่เขาหิวแย่เลย เนี่ยเปิดกล้องไปก็ปกติดูเขาไม่ได้มีอะไรเนี่ยเนี่ยทำให้คุณลุงก่อนนะคะเนี่ยคุณลุงคะคุณลุงหิวหนูแปลภาษาว้ายเหี้ยอะไรเสียงอะไรอุ้ยพี่บอลอุ้ย
ทำเลยทำเลยพี่แป้ง อะฮะ อะไรอะ
อีโดมึงใครเนี่ย
เอ้ย
ทำไมมีดอกกระเจียวบานมีดอกกระเจียวบานพี่บอลดูอุ้ยพี่บอลแล้วอะไรมันขึ้นข้างตู้เย็นนี้อ่ะมันอาจจะเป็นเห็ดหูหนูดำก็ได้มือของใหม่แหละอย่าไปคิดมาก
เอาของใหม่มาส่ง เออ
เราเป็นคนใจดีเอ้ยมาอีกแล้ว
อุ้ยลูกค้ามา
โอ้โห ลูกค้าไปสกปรกจังอะเนี่ยพี่บอลแล้วว่าคอเขาแปลกๆแล้วออกไปดูคอเขาหน่อยดีวะขอไปดูคอเขาหน่อยดีกว่าว้ายเฮีย
โซดาป๊อปด้วย ไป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  เว้ย พี่แป้ง
พี่บอลเห็นด้วยเหรอพี่บอลเห็นด้วยเหรอ
พี่แป้งเลี้ยงลูกกอกด้วยเหรอ
ไม่ใช่กูเรียกกุมารทองก่อนเรามาเช็คลูกค้าหน่อยพี่บอลลูกค้าสภาพแปลกๆโอ้โห
ไปสิ
เละเชียมึง
โอ้โห
<laughs> ลูกค้าเหมือน
สภาพโบราณมากเลย
<laughs> ลูกค้าเก่ามากมึงโอ้โห
ลูกค้าโบราณมากเลย
ลูกค้าโบราณเกลียดคำลูกค้าเก่ามากลูกค้าไม่อาบน้ำเลยเหรออย่าไปดมดูนมเขาดิโอ้ยนี่แอบส่องนมลูกค้าไม่พักเลยอย่าทะลึ่งดิพี่บอลแต่สภาพลูกค้าแม่ไม่ค่อยไม่น่าไว้ใจเลยอ่ะเราไม่ขายได้มุ้ยอ่ะเขาไม่ค่อยน่าปลอดภัยเท่าไหร่เราปิดร้านดีกว่าพี่บอล
อืม โอ้ ผิดเลยพี่แป้ง
นี่ ปิดเลยเนี่ยเขาจะโกรธเราไหมอ่ะ
ม
ลูกีค้าโอ้ มึงลูกค้าเป็นที่อะไรอ่ะเอามึงลูกค้าเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยลูกค้าซอยขามาเลยอะ
เอาลูกค้าเป็นอะไรอ่ะ
รู้แล้วใครมาซื้อ
ใคร
พี่แป้งชมตัวจริงเนี่ย
กูเองค่ะตัวจริงนะตัวปลอมค่ะไหนลองดูซิลูกค้าผิดปกติปะแป้งชมว่ามันก็แค่เต้นเฉยๆอะไม่น่าจะผิดปกติอะไรปะพี่ปอนไปยืนแล่เนื้อให้หน่อยสิเนื้อเราหมดแล้วเนี่ยไปเดี๋ยวเราจะทำให้เขาเองเงียบกริบเลยอุ้ยมาแล้วมีคนมา
เออ ได้เล ย มาแล้วมาหรือเปล่าลูกค้าหรือเปล่า
พี่บอล
หนุ่มหล่อเลยพี่แป้งรับเลย
จริงเหรออุ้ยเขินเลยอะลูกค้าว่าไงคะอ้าวทำไมลูกค้าเสียงเป็นผู้หญิงวะกระเทยบอกอุ้ยแต่เขาหล่อเนอะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยลองเปิดดูกล้องซิว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าเฮ้ยพี่บอลนี่ว่าหัวเขามันแปลกๆพี่บอลออกไปดูดิ
นะ
ดูดิพี่บอลเราออกมาดูดิพี่ว่าเราเห็นนะว่าข้างหลังหัวเขามันแปลกๆอยู่นะเนี่ยพี่บอลดูตรงผมดิมันมีฟันด้วยเห็นหรือเปล่าพี่บอลเห็นไหม
เออว่ะ คนสองหน้า
แปลกนะทำไมมีแต่ข้างหลังล่ะไปไปไปพี่บอลเราไม่ขายหรอกคนเดียวมาเร็ว
โอ้โห ก็ว่าทำไมมีสองเสียงพี่แป้ง
ว่ะใช่พี่บอลคิดได้ไงเนี่ยมันมีสองเสียงแสดงว่าเสียงผู้หญิงอาจจะเป็นผีข้างหลังที่คุณบนหัวเขาก็ได้นะแล้วไม่ขายนะเอาเมียมาด้วยอย่างเงี้ยปิดเลยปิด
เออ ใช่ ปิดปิด เออ น่ากลัว
เราก็กลัวเหมือนกันนี่ไงไอ้มีจริงด้วย
โอ้โหชัดเจนพี่แป้ง
โอ้ยพี่บอลเขาไปแล้วพี่บอล
เหลือให้11คนแล้วลูกค้าพี่แป้ง แสดงว่าถูก
โอ้
อุ้ย
เดี๋ยวนะพี่บอลเขาใส่คอนแทคเลนส์หรือเปล่าพี่บอลเสียงอะไรพี่บอลก็เลยเกิดขึ้น
เฮ้ย
พี่บอล อะไรอะ
ต้องวิ่งไหมเนี่ยพี่บอลต้องวิ่งไหมเนี่ยพี่บอลอยากไปแล้วพี่แป้ง
อุ้ย มัน มีหมอกอะไรก็ไม่รู้อะพี่บอลกลัวพี่บอลเดี๋ยวแล้วทำไมอู้ พี่บอลข้างนอกมีแต่วิญญาณเหรอดูดิ
โอ้ยเต็มเลยพี่แป้ง
เดี๋ยวอีป้ามึงเอาอะไรมาด้วยเนี่ยโอ้ยพี่บอลเอาไงดีอะ
เราจะทำให้เขาหมดไหมเนี่ย
เราฮะเดี๋ยวเมียจะขายว้ายอะไรพี่บอล
เฮ้ย พี่แป้งใครวิ่งอ่ะ
ไม่รู้มึงเราจะขายลูกค้าคนนี้ไม่ได้หรอกเอาดีๆแล้วลูกค้าคนที่เขาใส่คอนแทคเลนส์มาเขาคอสเพลย์หรือเปล่ามึงอย่าไปกลัวดิวะ
มาทำอะไรเนี่ยพามาทำอะไรเนี่ย เราทำไม่ไหวน่าจะคอสเพลย์
เราจะขายลูกเขาดีปะ
เขาแต่งเหมือนแบ็คพิงค์หรือเปล่า
แบ็คพิงค์อะไรหน้าตาแบบนี้มึงบ้าเหรอไม่น่าขายแล้วอีป้าเอาหมอกมาด้วยเนี่ย
เดี๋ยวพี่บอลไม่ไหวแล้ว พี่บอ
โอ้โห
ลฉี่จะแตก
ยังปกติอยู่นี่อยู่
โอ้พี่แป้ง
อะไรว้า คือมึงเรียกให้กูดูผีเหรอกูถามจริงฮะ
ตกใจพี่แป้ง
ทำไมมึงไม่กรี๊ดก่อนมึงเรียกว่าพี่แป้งคือหน้ากูเหมือนผีหรืออะไรหน้ากูเหมือนผีเหรอโอ้โหมาเป็นแฟนเลยมึงคู่รักคู่สยองขวัญไหนดูโอ๊ะ
<laughs> เนี่ย
เอ๊ะคอเขาเป็นไรพี่บอล
กระตุกหรือเปล่าพี่แป้ง
คอเคสก็บอกแล้วว่าร้านนวดอะอยู่บนคอนโดนู้นน่ะทำไมไม่ไปนวดก่อนพี่บอลเราออกไปดูซิว่าเขาคอเคสจริงหรือเปล่าพี่บอลเราออกไปนวดให้เขาหน่อยไป
นี่เป็นไงพี่บอลเป็นไง
นี่ อันนี้มา3 คนหรือเปล่า
พี่บอลพาสาวมา
ไหนอีกคนซ้ายชื่ออะไรพี่บอล
คนซ้ายชื่อมินนี่ค่ะ
คนขวาชื่ออะไรคะ
คนขวาชื่อมินิโกะค่ะ
แปลกๆมินิกับมินิโกะรวมเป็นคนกลางคือมามี่ปอกโกะมึงเชื่อกู
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ
ลูกค้าคอแปลกๆนะพี่บอลเมื่อคืนซ้อมกันหนักเกินไปเหรอมวยปั้มอ่ะ
น่าจะเหนื่อย
เดี๋ยวดูซิเดี๋ยวพี่บอลไปยืนข้างนอกอย่างเงี้ย
ขายสิเป็นไง
โอ้โหดูสิ
เป็นไง ส่องพี่บอลเห็นไหม
เห็นพี่บอลอยู่ข้างนอกเนี่ยพี่บอลทำอะไรพี่บอลจะตอกตรงนี้ไม่ได้นะไหนดูว้าย
อะไรพี่แป้งพี่แป้งวายอะไรตกใจเนี่ยวายอะไรวะ
ทำไมกูเป็นคนโชคร้ายอ่ะ พี่บอลพาแฟนมาใช่ป่ะสองคนเนี้ย
นะ ใช่จ้า
งั้นเอาแฟนกลับบ้านด้วยนะบ๊ายบาย
อ้าว
เดี๋ยวเราเปิดเจ๊ไหนจะมีอะไรบ้าง
เออ
ลูกค้าหน้าแปลกๆพี่บอลอะไรอยู่ข้างหลังอะ
เอา เคบับสองอันครับ
พี่บอลอะไรอยู่ข้างหลังโอ้หันเร็วด้วยนะแสดงว่า
เออ <chuckles>
อะไรอะไร อะไร อะไรว้า
ก็
คือกูแกล้งอีบอลกูเจอเอง2 รอบเลยอะไรพี่บอลเจออะไร
เมื่อกี้มาเกาะอยู่ข้างหลัง เมื่อกี้มาเกาะอยู่ข้างหลัง
ข้างหลังเฮียอะไรกูเจอไป2ตัวแล้วเนี่ยไหนแล้วเหลือลูกค้าอีก5คนแล้วสบายแหละมึงคราวนี้อุ้ยมีลูกค้ามาพี่บอลอุ้ยมาคนเดียวขอ2ชิ้นกูเช็คก่อน
ทำเลยจ้า
โอ้โหชัดเจนเลยแหละพกเมียมาด้วยหรอพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้ลุงพกเมียมาด้วยเนี่ยลุงพกเมียมาว่ะพี่บอล
เอา ว่าแล้วทำไมสั่งสอง
ลูกค้ามาสองเนี่ยเนี่ยเขาอาจจะแอบอาจจะไปวิ่งเล่นก็ได้เนี่ยเขาอาจจะไปวิ่งเล่นแล้วพอเปิดกล้องปั๊บก็แบบมาจ้าเอ๋ Socialcam เห็นปะพอเราปิดกล้องปั๊บเนี่ยเห็นจังหวะนี้ปะเขาวิ่งหนีไปแล้วแสดงว่าเราทำได้เห็นปะพี่บอลอย่าไปกลัวดีนี่คือเคบับของคุณค่ะลูกค้า
มาแล้วจ้า
โอ้โหเจ๊มาสวัสดีค่ะเจ๊ขอ1ชิ้นนะคะยังไม่ทานข้าวแต่กลางวันเช็คเจ๊ก่อน เจ๊ปกติโอ้โห คอสเพลย์หลังกล้องพี่บอล เราก็อย่าไปกลัวดิวะพี่บอลเขาคอสเพลย์แล้วก็
เออใครเคาะ
ใครขอล่ะ เขาคอสเพย์พี่บอลเราทำได้เว้ยพี่บอลเชื่อหรอปะ
ป๊อกป๊อก เออ ได้ยินเสียงเคาะประตู
จริงหรอ
ทำได้พี่แป้งทำเลย
ใช่ปะเขาคอสเพย์เนี่ย
แต่เขาหิว
ขยี้ตาปั๊บเนี่ยโอ๊ะ เห็นปะเขาเปลี่ยนชุดเร็วเขารีบเปลี่ยนชุดไงพอเราส่องกล้องเขาก็จะเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งเขาก็รีบสวมนี่ไงเนี่ยลูกค้านี่เลยค่ะอย่าอินเกินนะคะกินเคบับอย่ากินคนขายก็พอเห็นปะเออแบบมึงข้างหลังแปลกๆข้างหลังทำไมมีอะไรแดงๆ
จริง จริงก็คน อันเดียวพี่แป้ง <laughs>
อะไรแดงๆข้างหลัง
โอ้โห คนเมาหมดเลยล่ะ
โอ้โหพี่บอลมีแขนโผล่มาด้ว
โอ
ย
้
เฮ้ยพี่บอล
ทำไมหลังๆเขามาไวจัง
หรือว่าจริงๆแล้วอะเนื้อที่อยู่ตรงเนี้ยจะเป็นเนื้อของคนคนนี้หรือเปล่าพี่บอลฉันไม่มีเงินเลยแต่ฉันมีมีดว้ายพี่บอลเขาบอกว่าเขามีมีดโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว เขาไปไหน พี่บอลเขามาข้างหลังร้าน
เอ้าเขามาบ่นๆแล้วเขาไปไหนอะ
เขามาหลังร้านเขาบอกเขามีมีดเอาไงดี
เอ้า
ว้ายอะไร โอ้ยเขาบอกเขามีมีดอ้าวขออภัยฉันไม่มีมีดอ้าวกลัวส้นตีนชุดขาวดูไวหรือเปล่า
แป้ง โอ้โหแปลกๆพี่แป้ง
ดูไวหรือเปล่าแกงดูไวแน่ๆเลยพี่ชาวีพี่จะใส่สูทมาทำไมคะไหนดูพี่ชาวีสิก็ปกติก็เฮียแล้วอุ้ย
ฮะ
ไม่ขายเขาหน่อยเหรอ
โอ้โหทำไมหน้าเขาบูบี้ยังอะ
เนี่ยขายพี่บอลหน่อยขายเขาหน่อยว้า
โอ้ยพี่แป้งมันยื้อยื้อยื้อ
วายแต่ค่ะอุ้ยมันยืนแล้วพี่บอลชิบหายแล้วว้ายเสียงเฮียอะไรพี่บอลว้ายพี่บอลพี่บอลเขาเปิดหัวเขาเปิดหัว
ยื้อแล้ว เฮ้ย อะไรมีเสียงด้วย โอ
พี่บอล้
ยพี่แป้ง
ว้ายน้ำลายไหลเลยมึงออกมา
ปากเหม็นมากพี่แป้ง
ไม่ใช่พี่บอลมันไม่แปรงฟัน ดูดิอุ้ยมันหิวมันหิวมันอยากกินเคบับมันอยากกินเคบับ
เราจะไปยังไงอะ
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วพี่บอลเร็วเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วว้ายเฮียตกใจตัวเนี้ย
เออตกใจนี่พี่แป้งรีบทำดีคนสุดท้ายเนี่ย
นี่ คนสุดท้ายมันไม่ยอมมาสิพี่บอลทำไงเล่าว้ายพี่บอล
ใช่โอ้ย
ไฟติดดับอะไรอะ
โอ้ยพี่แป้งปิดไฟไหม
เราไม่ได้ปิดเราไม่ได้ปิด เกิดอะไรขึ้นพี่บอลเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองเปิดดิเกิดอะไรขึ้น ปกติปะ ปกติปะพี่บอลว้ายพี่บอลดูตรงนู้น
โอ้โหตัวอะไรอะพี่แป้ง
อุ้ยตัวอะไรอะ
คุณยาย
โอ้ปิดก่อนพี่บอลเห็นได้ไงว่ามันเป็นคุณยายพี่บอล
โอ้โห
พี่บอลเห็นได้ไงนี่ยังไม่เห็นเลยพี่บอลโมแล้วไม่มีหรอกคุณยงคุณยายอะไร
หัวขาวมาเลยพี่แป้งเอ้ย หัวขาวมาเลย
เดี๋ยวลองเปิดใหม่ซิคุณยายจริงหรือเปล่า ไหนดู โอ้
โอ้โหพี่แป้งมันใกล้มาแล้
โห หัวงอกมาเลยหน้าเหมือนกูตอนแก่
ว แป้งขายให้เขาดีไหมอะ
จะลองขายแล้วพี่บอลก็แย่แล้วปิดเลย เขาอาจจะหายไปในเร็วๆนี้ก็ได้พี่บอลเราอย่าไปคิดมากสิ เนี่ยเขาอาจจะหายไปเร็วๆนี้ก็ได้ละมั้ง
โอ้โห
ล่ะ
ชัดเจนรับอะไรด
ชัดเจนมากเลยล่ะมึงขายให้เขาสิพี่บอล
ี ครับ
เขาหิวหรือเปล่า
ลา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 
ดูดิเขาบอกพี่บอลใหญ่เลยเนี่ยเดี๋ยวดิเขาบอกพี่บอลใหญ่เลย
อะไรดีครับโอ้ เขาโกรธอะไรอ่ะ
เขามองใครวะชิบหายเขามองกูแทนละคราวนี้มึงชิบหายแล้วชิบหายแล้วพี่บอลปิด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 
อุ้ย มองพี่แป้ง
อุ้ยไฟมันไม่หายดับสักทีแม่งอีเจ้าของร้านมึงไม่จ่ายค่าไฟใช่ไหมเนี่ย
จริง
ร้านติดดับอุ้ยเพลงหายไปแล้วพี่บอลเสียงหายไปแล้วเราเปิดร้านได้แล้วเราเปิดร้านได้แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นเลยค่ะเห็นไหมทุกอย่างกลับมาป้กติแล้วเฮ้อบัลล่ะลูกค้าอะไรคนเดียวเนี่ยมันยากเย็นอะไรวันนี้อีกแค่คนว้ยอะไร
โอ โอ้ย
อะไร
รีบมาเลยเขาคงหิวจัด
เอ้า ถ้าตดขนาดนี้ขี้ออกมาป้ายหน้ากูเลยดีกว่าหนึ่งคนเองเนี่ยหนึ่งคนสุดท้ายเนี่ยไม่มาสักทีเนี่ยลูกค้าเขาเลยโอ้
นะ
นี่มีลูกค้ามา
ยิ้มมาเลยพี่แป้งเขาหิวนี่
ยิ้มมาเลยอ๋อ เขาบอกว่าให้เอาโซดาให้เขาสมมุติถ้ามีคนที่มีรอยยิ้มอ่ะนี่ไง
โซดาเขาหิวเขาหิวเขาหิว
นี่ค่ะลูกค้าโซดาป๊อปอ้าวให้อะไรมาเนี่ยว้าวนี่คืออะไร
บัตรเชิญอะไรอ่ะพี่แป้ง
อุ้ยพี่บอล แม่บอกว่าไม่ให้รับของจากคนแปลกหน้าพี่บอลเดี๋ยวอีนี่ตื่นมาหักคอกูลูกค้าเรา0
งาน
คนแล้วในที่สุดเราก็ได้กลับบ้านแล้วพี่บอลตอนนี้เป็นเวลา7 โมงแล้วเย้ เอาเพื่อนกลับไปด้วยไหมเนี่ยข้างหลังเนี่ยเอากลับไปคนเดียวเถอะกูไม่เอากลับเราปิดไฟก่อนทุกคนเราปิดไฟปิดร้านเรากลับบ้านกันดีกว่าเรากลับบ้านกันพี่บอลไปแล้วในที่สุดเราก็ทำการกะดึกถึง7 โมงเช้าแล้วทุกคนและหากน้องๆนะคะคนไหนที่อยากเห็นพี่แป้งชมกับพี่บอลนะคะไปเล่นกะดึกกันอีกเนี่ยลองคอมเมนต์ map มาให้พี่แป้งชมด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย